เรื่องใหญ่แล้วครับ ถ้าคลิปที่แล้วเราคุยกันเรื่องโดรนรัสเซียบุกโปแลนด์กับโรมาเนียว่าเดือดแล้ว ตอนนี้เกมมันเปลี่ยนไปอีกระดับแล้วครับ ล่าสุดรัสเซียไม่ส่งแค่โดรนแล้วครับ เขาเล่นใหญ่กว่านั้น ส่งเครื่องบินรบ MiG 31 3 ลำ บินเข้าไปในน่านฟ้าของเอสโตเนีย ซึ่งเป็นสมาชิกนาโต้เต็มตัว บินอยู่นานถึง 12 นาที นี่ไม่ใช่ความผิดพลาด ไม่ใช่การหลงทาง แต่มันคือการท้าทายซึ่งซึ่งหน้า เป็นการส่งสารที่ชัดเจนว่า โลกเราเข้าใกล้สงครามใหญ่มากกว่าที่เคยเป็นมาในรอบหลายสิบปี และการกระทำครั้งนี้มันคือสัญญาณยืนยันครับ ว่าสิ่งที่เหล่ากูรูระดับโลกอย่างเรย์ ดาลิโอ จิมโรเจอร์ส หรือปีเตอร์ชิฟออกมาเตือนเรื่องวิกฤตครั้งประวัติศาสตร์ มันกำลังจะเกิดขึ้นจริง เดี๋ยวแอดคินจะมาเล่าให้ฟังครับ ว่าเบื้องหลังความกล้าของรัสเซียครั้งนี้ มันคือสงครามอีกมิติหนึ่ง ที่กำลังจะเปลี่ยนโลกการเงินไปตลอดกาล
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kim Property Live ที่จะมาพูดถึงความรู้ทางการเงินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น อยู่กับผมแอดคิม วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่หลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพใหญ่ครับ เรื่องที่รัสเซียส่งเครื่องบินรบเข้าไปในน่านฟ้านาโต้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องการทหาร แต่มันคือสัญญาณของสงครามอีกรูปแบบหนึ่ง สงครามที่เดิมพันด้วยระเบียบโลกเก่าทั้งใบ และแน่นอนครับ เงินในกระเป๋าของเราทุกคน ก่อนจะไปถึงเครื่องบินรบ เราต้องเข้าใจก่อนว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบปุบปับครับ แต่มันคือรูปแบบพฤติกรรมที่ชัดเจนและต่อเนื่อง หรือ a clear and sustained pattern of behavior อย่างที่ทางการอังกฤษว่าไว้เลย มันคือการยกระดับความตึงเครียดอย่างเป็นขั้นเป็นตอน เริ่มจากที่รัสเซียส่งโดรนเข้าไปในโปแลนด์กับโรมาเนียเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ตอนนั้นหลายคนก็ตกใจแล้ว นาโต้ต้องรีบส่งเครื่องบินรบขึ้นไปสกัดวุ่นวาย มีการประกาศใช้ปฏิบัติการ Eastern Sentry เพื่อเสริมกำลังป้องกันภัยทางอากาศเป็นการด่วน ทางรัฐมนตรีต่างประเทศของโปแลนด์ ราดอสลาฟ ซิคอสกี้ บอกกับสื่อ The Guardian เลยนะครับว่า โดรนที่ส่งมาเนี่ยไม่ได้ติดอาวุธมาด้วยซ้ำ เขาบอกว่า "Interestingly, they were all duds, which suggests to me that Russia tried to test us without starting a war." แปลง่ายๆ คือน่าสนใจนะที่มันเป็นโดรนเปล่าๆ ซึ่งมันบอกผมว่ารัสเซียพยายามจะลองของเราโดยไม่ให้เกิดสงคราม เห็นภาพไหมครับ มันเหมือนนักมวยที่แยบเบาๆก่อน แยบไปที่โรมาเนีย แยบไปที่โปแลนด์ ดูว่าการ์ดของนาโต้ตกตรงไหน พอเห็นว่าคู่ต่อสู้เริ่มชิน คราวนี้ไม่ออกหมัดแยบแล้วครับ ออกหมัดตรงเลย ล่าสุดเมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมานี่เองครับ เครื่องบินรบ MiG 31 ของรัสเซีย 3 ลำ บินเข้าไปในน่านฟ้าของเอสโตเนีย แถวแถวเกาะไวน์ดู นานถึง 12 นาที โดยไม่เปิดสัญญาณแสดงตนหรือ transponder และไม่ติดต่อหอบังคับการบินใดๆทั้งสิ้น รัฐมนตรีต่างประเทศของเอสโตเนียถึงกับออกมาบอกว่า นี่เป็นการกระทำที่ unprecedentedly brazen หรืออุกอาจอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แม้แต่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนก็ออกมาพูดเลยนะครับว่า "These are not accidents. It is an obvious expansion of the war by Russia." นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันคือการขยายสงครามของรัสเซียอย่างชัดเจน ถ้าโดรนคือการส่งจดหมายขู่ การส่งเครื่องบินรบที่มีนักบินอยู่ข้างในก็คือเอาปืนมาจ่อหน้าบ้านแล้วครับ คำถามสำคัญคือทำไมรัสเซียถึงกล้าทำขนาดนี้ พวกเขามีดีอะไร นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องในวันนี้ เพราะความกล้าของรัสเซียมันไม่ได้มาจากความเหนือกว่าทางการทหารอย่างเดียว แต่มันมาจากความเชื่อมั่นว่า ภาพอนาคตที่เหล่ากูรูระดับโลกออกมาเตือนกำลังจะเกิดขึ้นจริง อนาคตที่เรดาริโอบอกว่าระเบียบโลกกำลังเปลี่ยนและอาจจะจบลงด้วยสงครามร้อน อนาคตที่จิมโรเจอร์สเตือนว่าอเมริกากำลังจะเจอกับวิกฤตที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต เพราะหนี้สินมหาศาล และอนาคตที่ปีเตอร์ชิฟฟันธงว่าจะเกิดการสูญเสียความเชื่อมั่นในรัฐบาลอเมริกัน การกระทำของรัสเซียคือการเดิมพันว่า อนาคตที่ว่านั้นมันมาถึงแล้ว ประเด็นคืออย่างนี้ครับ ความกล้าของรัสเซียไม่ได้มาจากความเหนือกว่าทางการทหารอย่างเดียว แต่มาจากความเชื่อมั่นว่าขั้วอำนาจตะวันตกที่นำโดยสหรัฐนั้นกำลังยืนอยู่บนปากเหวทางการเงินครับ พวกเขาเห็นจุดอ่อนสำคัญที่สุดของอเมริกานั่นก็คือเงินดอลลาร์ ลองฟังมุมมองของกูรูระดับโลกอย่างจิมโรเจอร์สนะครับ เขาพูดชัดเจนมาตลอดว่า America's the largest debtor nation in world history. อเมริกาคือชาติลูกหนี้ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และเขาเตือนว่าการล่มสลายของตลาดครั้งต่อไปจะเป็น the worst in his lifetime หรือเลวร้ายที่สุดในชีวิตของเขาเพราะหนี้สินที่มันพอกพูนมหาศาล
สอดคล้องกับปีเตอร์ชิฟอีกหนึ่งนักวิเคราะห์สายแข็งที่บอกว่าวิกฤตครั้งต่อไปจะไม่เหมือนปี 2008 ที่เป็นเรื่องของสถาบันการเงิน แต่มันจะเป็น loss of confidence in the US government itself คือการสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวรัฐบาลอเมริกันเลยทีเดียว ในขณะที่อเมริกากำลังเจอปัญหาหนี้ท่วมหัว ฝั่งตะวันออกโดยเฉพาะจีนกับรัสเซียเขาทำอะไรอยู่ครับ เขาไม่ได้นั่งเฉยๆครับ เขากำลังสร้างป้อมปราการทางเศรษฐกิจอย่างแข็งขัน มันคือการเตรียมตัวรับมือสงครามใหญ่ในอีกรูปแบบหนึ่ง สงครามการเงินครับ 1. คือการตุนสินทรัพย์จริง hard assets เรื่องนี้ชัดเจนมากครับ ธนาคารกลางของจีนหรือ PBOC เดินหน้าซื้อทองคำต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 10 และตอนนี้จีนมีทองคำในคลังสำรองอย่างเป็นทางการมากกว่า 2,302 ตันแล้วนะครับ เอเดรียน แอชหัวหน้าฝ่ายวิจัยของ Bullion Vault บอกว่า Beijing's continued accumulation is a clear signal of its faith in gold as a long-term reserve. การที่ปักกิ่งยังคงสะสมทองคำอย่างต่อเนื่อง คือสัญญาณที่ชัดเจนถึงความเชื่อมั่นของพวกเขาที่มีต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์สำรองระยะยาว ยังไม่หมดครับ นอกจากทองคำแล้ว จีนยังกักตุนน้ำมัน ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจโลกอีกด้วย ข้อมูลจาก Baker Institute ระบุว่า จีนมีศักยภาพในการเก็บน้ำมันดิบรวมกันกว่า 1.8 พันล้านบาร์เรล ซึ่งใหญ่กว่าของอเมริกาถึง 30%นี่คือการสร้างเบาะกันกระแทกขนาดมหึมาไว้รองรับความขัดแย้งในอนาคต 2. คือการสร้างระบบการเงินทางเลือกหรือ alternative system จุดเปลี่ยนสำคัญคือตอนที่อเมริกาและพันธมิตรตะวันตก แช่แข็งทุนสำรองของรัสเซียมูลค่ากว่า 3 แสนล้านดอลลาร์ หลังบุกยูเครน เหตุการณ์นี้มันเหมือนการจุดไฟเผาป่าครับ มันทำให้ประเทศอื่น ๆ ทั่วโลกตื่นตระหนก และเห็นว่าการพึ่งพาดอลลาร์มันอันตรายแค่ไหน การกระทำนี้ถูกเรียกว่า weaponization of the dollar กลุ่ม BRICS เลยกลายเป็นหัวหอกในการเร่งกระบวนการ de-dollarization หรือการลดการพึ่งพาดอลลาร์อย่างจริงจัง พวกเขากำลังพัฒนาระบบชำระเงินข้ามพรมแดนของตัวเอง ที่เรียกว่า BRICS Bridge หรือ BRICS A ซึ่งเป็นระบบที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อหลีกเลี่ยงการพึ่งพาระบบ SWIFT ที่ควบคุมโดยตะวันตก เป้าหมายไม่ใช่การล้มดอลลาร์ในวันพรุ่งนี้ครับ แต่คือการสร้างท่อส่งเงินของตัวเองที่ไม่ต้องผ่านอเมริกา เปรียบเทียบง่ายๆเลยครับ อเมริกาเหมือนนักกล้ามที่ตัวใหญ่มาก แต่ข้างในเป็นโรคเบาหวานขั้นรุนแรงหนี้ท่วมหัว ส่วนจีนกับรัสเซียถึงตัวจะเล็กกว่า แต่พวกเขากำลังสร้างหลุมหลบภัยทางเศรษฐกิจครับ ตุนเสบียง ทองคำ น้ำมัน ขุดอุโมงค์ ระบบการเงินใหม่ เพื่อเตรียมรับมือพายุใหญ่ที่พวกเขารู้ว่ากำลังจะมา หรืออาจจะเป็นคนที่สร้างพายุนั้นก็ได้ เรื่องที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้ไม่ใช่การคาดเดาของผมเองนะครับ แต่เป็นสิ่งที่นักลงทุนระดับตำนานของโลกเขาพูดเตือนมาตลอด เริ่มจากเรย์ ดาริโอ ผู้ก่อตั้งกองทุน hedge fund ใหญ่ที่สุดในโลก เขาเป็นคนที่มองภาพใหญ่ผ่านประวัติศาสตร์ ในหนังสือของเขา The Changing World Order เขาอธิบายวัฏจักรการขึ้นลงของมหาอำนาจ ที่ขับเคลื่อนด้วยปัจจัย 3 อย่างคือ 1. หนี้สินที่มากเกินไป 2. ความขัดแย้งภายในประเทศที่รุนแรง และ 3. การถูกท้าทายจากมหาอำนาจใหม่ ซึ่งตอนนี้อเมริกากำลังเจอครบทั้ง 3 ข้อเลยครับ แต่ประโยคเด็ดที่สุดของดาริโอที่ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ให้ดีคือประโยคนี้ครับ เขาบอกว่า "Those who are most likely to win hot wars aren't the most powerful. They are the ones who can endure the most pain for the longest amount of time. In this regard, the Russians and the Chinese are stronger than the Westerners." แปลว่า ผู้ที่จะชนะในสงครามร้อนหรือ hot war ไม่ใช่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่คือผู้ที่สามารถทนทานต่อความเจ็บปวดได้นานที่สุดต่างหาก และในแง่นี้ คนรัสเซียและคนจีนแข็งแกร่งกว่าคนตะวันตก โอ้โห นี่คือหัวใจของยุทธศาสตร์ทั้งหมดเลยครับ พวกเขาเชื่อว่าในเกมแห่งความอดทนนี้ พวกเขาจะชนะ ต่อมาคือจิมโรเจอร์ นักลงทุนสาย contrarian ในตำนาน เขาก็ย้ำเรื่องหนี้ของอเมริกาและฟองสบู่ในตลาดหุ้นมาตลอด แต่สิ่งที่น่าสนใจคือคำแนะนำของเขา เขาบอกว่าตอนนี้เขาถือเงินสดไว้เยอะมาก ไม่ใช่เพราะมันปลอดภัย แต่เพราะเขารอให้ตลาดพังทลายลงมาเพื่อที่จะเข้าไปช้อนซื้อสินทรัพย์ของจริง แล้วถ้าให้เขาซื้อวันนี้ เขาจะซื้ออะไรครับ เขาบอกว่า "If I were buying today and I am not, I would probably buy silver or agriculture." ถ้าให้ซื้อวันนี้ เขาจะซื้อ silver หรือไม่ก็สินค้าเกษตร ทำไมล่ะครับ เพราะ silver ราคามันยังถูกกว่าทองคำมาก มันยังร่วงจากจุดสูงสุดตลอดกาลอยู่
50%ในขณะที่ทองคำทำ all time high ไปแล้ว นี่คือมุมมองของนักลงทุนที่มองหาของถูกในวิกฤตครับ
สุดท้ายพีเตอร์ชิฟเจ้าพ่อทองคำตัวจริง เขาฟันธงแบบไม่กลัวใครเลยว่า "Gold is never going back to $2,000. That's history. Prices to 3x from here." ราคาทองคำจะไม่มีวันกลับไปที่ 2,000 ดอลลาร์อีกแล้ว นั่นมันเป็นอดีตไปแล้ว และราคาจากตรงนี้จะขึ้นไปอีก 3 เท่า เขาให้เหตุผลที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าตลาดกระทิงของทองคำรอบนี้ถูกขับเคลื่อนโดยธนาคารกลางทั่วโลกที่กำลังหนีตายจากดอลลาร์ แต่นักลงทุนรายย่อยหรือคนทั่วไปอย่างเราๆท่านๆ ยังไม่ตื่นตัวเลยด้วยซ้ำ และเมื่อไหร่ที่รายย่อยตื่นตระหนกและแห่เข้ามาซื้อ ตอนนั้นแหละที่แร่เงิน ซึ่งเป็นเหมือนทองคำของคนจน Poor man's gold จะระเบิดตามไปด้วย เห็นไหมครับกูรูทั้ง 3 ท่านอาจจะมีสไตล์ต่างกัน แต่เขาชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย คือระบบการเงินที่นำโดยดอลลาร์กำลังมีปัญหาอย่างหนัก และทางรอดคือสินทรัพย์ที่จับต้องได้ที่รัฐบาลพิมพ์เพิ่มไม่ได้ แต่สงครามมันไม่ได้มีแค่เรื่องเงินกับทองคำนะครับ มันมีอีกสมรภูมิหนึ่งที่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดในตอนนี้เลย แต่เรามองไม่เห็น นั่นคือสงครามในโลกไซเบอร์ครับ ตอนนี้สหรัฐกับจีนกำลังทำสงครามเทคโนโลยีกันอย่างหนัก โดยเฉพาะเรื่องเซมิคอนดักเตอร์และ AI อเมริกาพยายามทุกวิถีทางเพื่อสกัดกั้นไม่ให้จีนเข้าถึงชิปที่ล้ำสมัยที่สุด แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น คือสิ่งที่หน่วยงานความมั่นคงของอเมริกาออกมาเตือนเองเลยครับ พวกเขาพบว่ากลุ่มแฮกเกอร์ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนอย่าง Volt Typhoon กำลังใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่า pre-positioning มันคืออะไรครับ มันคือการแอบเจาะเข้าไปฝังตัวอยู่ในระบบโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของสหรัฐ เช่น เครือข่ายไฟฟ้า ประปา การสื่อสาร โลจิสติก พวกเขาไม่ได้เข้าไปเพื่อขโมยข้อมูลนะครับ แต่เข้าไปเพื่อรอเวลา รอวันที่จะกดปุ่มเพื่อสร้างความเสียหายและทำให้ระบบทั้งหมดเป็นอัมพาตในวันที่เกิดความขัดแย้งใหญ่ ๆ ที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือเทคนิคที่เขาใช้ครับ เรียกว่า living off the land LOTL คือแทนที่จะใช้มาแวร์แปลกปลอมที่ระบบป้องกันจะตรวจจับได้ง่าย พวกเขากลับใช้เครื่องมือที่มีอยู่แล้วในระบบปฏิบัติการนั้นๆ ในการเคลื่อนไหวและซ่อนตัวทำให้มันเหมือนกับการทำงานปกติของแอดมินระบบตรวจจับได้ยากมากครับ เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ นี่คือการลอบวางระเบิดแบบดิจิตอลครับ พวกเขาไม่ได้จะระเบิดพวกนี้ แต่แอบเข้าไปฝังระเบิดไว้ใต้โรงไฟฟ้า ใต้ระบบประปา ใต้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตของเรา และถือรีโมทคอนโทรลไว้ในมือ รอวันที่เหมาะสมแล้วค่อยกดปุ่ม นี่คือสงครามยุคใหม่ที่รัสเซียได้แสดงให้เห็นแล้วนะครับ ในการใช้โจมตีไซเบอร์ ควบคู่ไปกับการยิงขีปนาวุธในยูเครน ดังนั้นเรื่องเครื่องบินรบที่บินเหนือน่านฟ้าเอสโตเนียมันไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดครับ มันเป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็ง เป็นเพียงอาการที่แสดงให้เราเห็นเท่านั้น เรื่องจริงที่ซ่อนอยู่ข้างใต้คือการเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกครั้งมโหฬาร ระเบียบโลกขั้วเดียวที่นำโดยอเมริกาและเงินดอลลาร์กำลังถูกท้าทายอย่างรุนแรงจากขั้วอำนาจใหม่ ที่นำโดยจีนและรัสเซีย ซึ่งพวกเขาได้เตรียมตัวสำหรับวันเผชิญหน้านี้มานานหลายปีแล้ว ด้วยการกักตุนสินทรัพย์ของจริง และสร้างระบบการเงินทางเลือกขึ้นมาผ่านกลุ่มบริกส์เพื่อลดการพึ่งพาดอลลาร์ สำหรับนักลงทุนอย่างเราๆท่านๆ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่ากฎการลงทุนแบบเดิมๆอาจจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ ความเสี่ยงจากการล่มสลายของระบบการเงินเก่ามีอยู่จริงและใหญ่หลวงกว่าที่เราคิด แต่ในทุกวิกฤตก็ย่อมมีโอกาสสำหรับคนที่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงครั้งปฏิการนี้ โอกาสในการปกป้องและสร้างความมั่งคั่งในสินทรัพย์ที่อยู่นอกระบบดั้งเดิม อย่างทองคำแร่เงิน หรือสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆ ก็อาจจะเป็นโอกาสที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็เป็นได้ครับ เรากำลังดูฉากสุดท้ายของหนังเรื่อง Pax Americana ครับ และฉากต่อไปคืออะไรยังไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่ที่แน่ๆคือตัวละครเอกไม่ได้มีแค่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว และสกุลเงินที่ใช้ในเรื่องก็กำลังจะเปลี่ยนไป ใครที่ยังยึดติดกับบทหนังเก่าอาจจะพบว่าตัวเองตกรถไฟคนประวัติศาสตร์ครับ สรุปเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้นะครับ 1. สถานการณ์ตึงเครียดหนักขึ้น รัสเซียยกระดับจากการส่งโดรนเข้าโปแลนด์และโรมาเนียมาเป็นการส่งเครื่องบินรบ MiG 31 เข้าไปท้าทาย NATO ในน่านฟ้าเอสโตเนียโดยตรง ซึ่งนี่เป็นรูปแบบการยั่วยุที่ระดับขึ้นเรื่อยๆ 2. เบื้องหลังความกล้าของรัสเซียคือความเชื่อว่าขั้วตะวันตกที่นำโดยสหรัฐนั้นอ่อนแอทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง เพราะปัญหาหนี้สินมหาศาลและความเปราะบางของเงินดอลลาร์ 3. ในขณะเดียวกันขั้วอำนาจตะวันตกอย่างจีนและรัสเซียได้เตรียมความพร้อมมานานหลายปี ทั้งการกักตุนทองคำและน้ำมันสำรองจำนวนมหาศาล และการสร้างระบบการเงินทางเลือกผ่านกลุ่ม BRICS เพื่อลดการพึ่งพาดอลลาร์ 4. กูรูระดับโลกอย่างดาริโอ จิมโรเจอร์ส และพีเตอร์ชิฟต่างก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า ระเบียบโลกกำลังเปลี่ยนผ่านหนี้ของอเมริกาคือจุดตาย และสินทรัพย์ที่จับต้องได้คือทางรอด ดาริโอถึงกับบอกว่าในสงครามของความอดทน ฝั่งตะวันตกอาจจะทนได้นานกว่า และ 5. สงครามได้เริ่มขึ้นแล้วในสมรภูมิที่มองไม่เห็นนั่นคือสงครามไซเบอร์ ซึ่งจีนและรัสเซียกำลังพัฒนาขีดความสามารถในการโจมตี โครงสร้างพื้นฐานสำคัญของตะวันตก ซึ่งอาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกม ในความขัดแย้งใหญ่ในอนาคตครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม และถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลสำคัญ กดสมัครห้องเรียนนักลงทุนที่จะมีข้อมูลจาก research หลักแสนมาเล่าให้ฟัง ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ LINE @kimpropertylife ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินและขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่าถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอด LINE มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the When you left, it was cold.